สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องโคมพันตุลากันนะคะ คลิปนี้มาดูผัดผักคันจองค่ะ ก็จะมีข่า พริกขี้หนูตำใส่ข่าตะไคร้กระเทียมรากผักชีค่ะ น้ำตาลไปช้อนผงนัวไปช้อนซอสฝาเขียว1 ทัพพีค่ะ เอามาดูกันเลยค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ผัดผักคันจองค่ะ มาดูต่อเลยค่ะ มาดูต่อเลยค่ะตอนนี้กำลัง ใส่น้ำมันนะคะ ใส่น้ำมันไป น้ำมันหมูกุมพันใส่น้ำมันหมูจะหอมดีค่ะ แถมน้ำมันหมู ผัด ข่าตะไคร้กระเทียมพริก รากผักชีค่ะ ก็จะใส่น้ำล้างครกด้วยค่ะ น้ำล้างครก เปิดไฟแรงได้เลยค่ะ โอ้ ใส่น้ำล้างครก ซอสฝาเขียวค่ะ น้ำปลาน้ำตาลค่ะ เอ้ยน้ำตาลผงนัวค่ะ ขออภัยค่ะ <coughs> ใส่ผักคันจองลงไปเลยค่ะ ปั๊บใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเป็นถาดเลยค่ะ เราก็จะปิดฝาไว้ค่ะ ปิดฝาไว้ กลับสักหน่อยนึงก่อน แล้วคุมพันก็จะปิดฝา อีกค่ะ อีก ประมาณ4ปั๊บ มา เราปิดฝาไว้ก่อน ปึ๊บ ให้ผักคันจองเราเขียวสด ประมาณ4ช้อน 4 ช้อนพูน ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง
เห็นบ่ ว่าอีเลย
ประจำปีนี้นะ
มันบ่เป็นโควิด
ปั๊บ หอมๆเลยค่ะใส่เครื่องเยอะค่ะ พวก ข่าตะไคร้กระเทียมรากผักชี ปิดไว้อีกรอบนึงค่ะ ปิดไว้อีกรอบนึงให้อร่อยอร่อย ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะเสร็จแล้วค่ะปั๊บปิดไฟค่ะปิดไฟใส่ลูกโดดลงไปค่ะ จานเลยค่ะคุณเล็กค่ะนี่ค่ะ ผัดผักคันจองนะคะสูตรเด็ดเคล็ดลับ ช่องครัวพันตุลากันค่ะพี่น้องโอ้ อ๋อ ไม่ต้องตักใส่หมดค่ะเพราะว่าจะทำกับข้าวอยู่ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะผัดผักคันจองค่ะนี่ค่ะพี่น้อง สวยเลิศเลยค่ะอร่อยอร่อยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ